รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้วันนี้เป็นสาวหวานนะคะคุณหมอ
คุณแนนก็เหมือนกันนะคะชมพูชมพู
<laughs> คุณหมอก็หวานมาก
ชมพูมาก
ตอนนี้ต้องทำหน้าที่หลักก่อนมาแล้วค่ะรายการคุณหมอเข้ารายการก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมแจกความสดใสและเรื่องราวดีๆในการดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะรายการเราเนี่ยเป็นรายการสุขภาพ บางทีเราให้ข้อมูลเชิงงานวิจัยเชิงวิชาการ
อืมค่ะ
เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียด จะมานั่งตั้งโต๊ะเป็นเหมือนงานแถลงข่าวอะไรไม่เอา เราก็อยากให้แบบสดใสรีแลกซ์กัน
แต่ว่าจริงๆวันนี้เราไม่อยากให้แฟนรายการดูแล้วหลับนะโอ้วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องการนอนไงคุณแนนอื
ค่ะ อ่าเรื่องของการนอนเกี่ยวข้องกับอะไรคะคุณหมอคะ
ม ก็คือเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการนอนที่ไปสัมพันธ์กับการทำงานของลำไส้
หืม ส่วนใหญ่เรามักจะคิดถึงเรื่องของการกิน
อ่า ไส้ดีเนี่ยหลับดี
งั้นวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ
ลำไส้กับการนอน
ลำไส้กับการนอนอ่ามันสัมพันธ์กันยังไงแล้วมาช่วยสุขภาพเราดีขึ้นได้ยังไงต้องติดตามเลยนะคะแต่ก่อนจะหนีเราไปนอนนี่ช่วงแรกของเรามาแล้วคุณหมอพร้อมที่สุด
อืม ค่ะ มาแล้วค่ะหมออยากตอบ
รีบตอบกันเลยดีกว่าคุณหมอค่ะนี่เป็นคำถามจากคุณวาริสานะคะเขาบอกว่าหนูเนี่ยเป็นติ่งเนื้อที่หลังตั้งแต่เด็กพอหนูโตขึ้นก็มีจำนวนเยอะขึ้นค่ะในบางจุดมีหลุดออกมาบวกกับมีเลือดออกอุยตายละแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม
วนเวียนอยู่อย่างนี้ค่ะหมอตอนนี้อยากเอาออกมากเพราะเจ็บควรหาหมอไหมคะถ้าหาหมอเฉพาะทางต้องเป็นคุณหมอด้านใดดีคะโอ้โหเป็นมาตั้งแต่เด็กด้วยคุณหมอคะ
อืม อ่า โอเคหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันเป็นนานเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตั้งแต่เด็กหรอกแต่ถ้าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ติ่งเนื้อจริงๆอย่างเช่นมันอาจจะเป็นภาวะติ่งที่มาจากหูด
ค่ะ อืม อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยมันเป็นเชื้อไวรัสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราดูติ่งเนื้อเนี่ยจริงๆติ่งเนื้อเล็กๆมีอยู่ทั่วๆไป
ค่ะ
ตามบริเวณรักแร้บริเวณลำตัวใต้เต้านมหรือบริเวณใบหน้าก็มีใต้เปลือกตา บางทีเนี่ยเราจะต้องดูว่าอันนั้นเป็นติ่งเนื้อประเภทไหน
อืม
เป็นติ่งเนื้อธรรมดานะคะ
ค่ะ
เป็นกระเนื้อ ถ้าไปเจอในคนแก่
อืม
ติ่งเนื้อนี่อาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได
อื้ม
อ่า ปัญหาของติ่งเนื้อจริงๆนะสาเหตุเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่มักจะพบในกลุ่มคนที่มีประวัติครอบครัว
ค่ะ
บางคนเราอาจจะพบว่าเราพบติ่งเนื้อมากหน่อยในคนไข้ที่มีปัญหาเบาหวาน หรือคนที่เป็นโรคอ้วน
ค่ะ
คุณนายสังเกตดูสิ คนโรคอ้วนบางทีเราก็จะเจอตามข้อพับต่างๆ
อืม ค่ะ
หรือในคนตั้งครรภ์ตัวติ่งเนื้อเองคุณแนนมันไม่ได้อันตราย
ค่ะ
ยกเว้นไอ้ติ่งเนื้อที่หมอพูดถึงตอนตอนแรกว่าเป็นติ่งเนื้อที่จะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุนิดนึง
ค่ะ
เราก็จะต้องแยกให้ได้ว่าอันนี้เป็นแบบไม่ร้ายหรือเป็นแบบร้ายหรือเป็นแบบติดเชื้อ
ค่ะ อืม
เพราะว่าการรักษาแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าลักษณะเป็นติ่งคล้ายๆกับนิ้วมือ
ค่ะ
แล้วเราสงสัยว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง อันนี้เราก็ไม่ควรที่จะไปเลเซอร์ออก
ค่ะ ค่ะ
เราก็ควรจะส่งชิ้นเนื้อดูว่าเอ๊ะติ่งเนื้ออันนั้นน่ะมันเป็นเนื้อดีหรือเนื้อไม่ดีเขามีการศึกืษาที่เอาติ่งเนื้อพวกนี้ไปตรวจดู
อ ม
ส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นติ่งเนื้อธรรมดา แต่มันติ่งเนื้อที่มีหูดผสมด้วย
ค่ะ
แล้วบางทีคนไข้บอกว่าอยู่ดีๆมันก็ขึ้นแบบเร็วมากอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาที่เราอาบน้ำถูตัวไปเรื่อยๆ หรือเหงื่อออกเสียดสี มันก็จะสามารถทำให้เกิดการกระจายของเชื้อไวรัสได้
ค่ะ
หรือบางคนคุณแนน ติ่งเนื้อเขาอยู่ของเขาดีๆแกะไปแกะมาแกะมาแกะไปประเดี๋ยวมันหลุดปุ๊บ
อ่า หลุด
มันก็กลายเป็นเชื้อโรคแพร่กระจายออก ทำให้เชื้อโรคไปอยู่ที่อื่นๆ แล้วก็กลายเป็นหูดเป็นติ่งเนื้อขึ้นมาใหม่
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มพวกนี้อันนี้หมอว่าคุณวริษามีโอกาสที่จะเป็นติ่งเนื้อที่มีหูดผสม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นติ่งเนื้อที่หลุดออกมาแล้วเลือด้ออก
หลุดได อ่า
แล้วก็เป็นซ้ำขึ้นมาใหม่
ค่ะ นั้นคุณวริษาต้องหาหมอนะคะ
อืม
คืออย่าทนเจ็บเขาบอกเจ็บด้วย เขาถามเลยว่าต้องไปหาหมอเฉพาะทางด้านนั้น
อันนี้แหละถูกแล้วค่ะ
ต้องเป็นหมอผิวหนังไม่ใช่แบบว่าแบบอีกแบบนะ
อ่าใช
อ่า
่
โอ้ วันนี้ได้ความรู้มากๆเลย ใครที่มีปัญหาแบบนี้บางทีไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครนะคุณหมอ ปรึกษาคุณหมออัจจิมาได้เบื้องต้นแบบนี้
แต่จริงๆได้ทุกโรค
เจงได้ทุกโรคนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะ อย่าลืมค่ะ ใครอยากฝากคำถามก็ส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้มีข่าวที่เป็นข่าวร้อนๆเป็นประเด็นในบ้านเราเหมือนกัน มาชวนคุณหมอคุยกันในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี หมอคุยข่าวของเราสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลีนะคะ อยากผิวใสผิว glow มีออร่าแบบสาวเกาหลีต้องใช้ออวิเต้เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรา import มาจากเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะต้องให้คุณหมอคุยกับเราเลยเพราะว่าโหเป็นข่าวใหญ่มากๆในบ้านเราแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะเสียชีวิตจากการรับประทานสิ่งที่เราแพ้ได้เลย เป็นเคสของผู้หญิงคนหนึ่งเธอเนี่ยไปทานอาหารในร้านหนึ่งในห้างสรรพสินค้าเธอบอกว่าเธอเนี่ยแพ้อาหารทะเลค่ะ
ค่ะ อืม
กุ้งหอยปูปลาหมึกอะไรเงี้ยทานไม่ได้เลย สิ่งเดียวที่เธอทานได้คือปลา
อืม
เธอก็เลยเลือกเมนูสปาเกตตี้เส้นสดแซลมอน
อือหือ
แล้วก็ย้ำกับทางร้านว่า ห้ามมีอาหารทะเลปนเลยนะเพราะเธอแพ้หนักรุนแรงมาก เธอก็กินไปไม่ได้อะไร สักพักเธอรู้สึกเอ๊ะเคี้ยวไปเจออะไรแปลกๆ
หายใจไม่ออก
ขอโทษนะคะ ก็เลยคายออกมาคุณพระสปาเกตตี้เส้นสดแซลมอนทำไมมีหางกุ้ง
อืม อ่าโอเค
เธอรู้ตัวแล้วว่าเธอต้องเกิดอาการ
แน่แน่แน่เลย
เริ่มมีอาการแปลกๆก็คือผื่นแดง หน้าบวม แล้วก็หายใจไม่ออก เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเธอแพ้ระดับสี่ ซึ่งทั้งหมดคือระดับหก ถ้าเลยเถิดถึงระดับหกคือเสียชีวิตเลย ก็เลยอยากจะคุยกันว่าหู คืออันเนี้ยไม่ได้กินนะคุณหมอ แค่เคี้ยวโดนหางกุ้งปนเข้ามาในอาหารน่ะ
คือจริงๆคุณแนนต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นอาการแพ้อาหารแบบเฉียบพลัน
ค่ะ
อธิบายง่ายๆก็คือเวลาที่ร่างกายของเราได้รับอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเข้าไปแล้วมันมีการสร้างภูมิต้านทานผิดปกติขึ้นมา
ค่ะ
ต่ออาหารประเภทนั้นๆซึ่งไอ้ภูมิต้านทานในกลุ่มที่จะทำให้เกิดภูมิแพ้อาหารเฉียบพลันเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็คือตัวอิมมูโนกลอบูลินหรือเป็นภูมิต้านทานชนิด E พวกนี้เนี่ยก็จะเข้าไปกระตุ้นภูมิต้านทานให้มีการหลั่งสารเคมีอย่างตัวสารฮิสตามีนออกมา แล้วทำให้เกิดอาการแพ้ เพราะสารฮิสตามีนพวกนี้ก็จะไปสร้างการอักเสบแล้วทำให้มีอาการบวมตามเนื้อเยื่อต่างๆนั้นโดยส่วนใหญ่พวกนี้เราจะพบในกลุ่มคนไข้ที่แพ้อาหารทะเลก็คือเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ผิดปกติของระบบภูมิต้านทานต่อตัวโปรตีนที่อยู่ในสัตว์น้ำทะเล
ค่ะ
สัตว์น้ำที่มีเปลือกทั้งหลายนะอย่างเช่นพวกกุ้งปูหอยนะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยอาการแพ้ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกันเป็นน้อยๆจนกระทั่งถึงเป็นรุนแรงมากๆจนกระทั่งถึงเป็นอันตรายต่อชีวิตเหมือนที่คุณแนนบอกว่ามันมีหลายระดับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพวกนี้เนี่ยคุณแนนอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างเร็ว
อืม
พอกินเสร็จปุ๊บเป็นนาทีขึ้นเลยหรือบางคนก็อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ค่ะ
บางรายอาจจะอาการรุนแรงอย่างนั้นคือไม่ใช่ที่ผิวหนังอย่างเดียวมีระบบทางเดินหายใจด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคัดจมูก
ค่ะ
ก็คือมันมีการบวมมากจนกระทั่งมันมีการตีบ ของพวกท่อทางเดินหายใจหรือมีอาการอยู่ๆก็หน้าบวมปากบวม
ค่ะ
หรืออาจจะมีอาการ ร่วมกับอาการทางระบบทางเดินอาหารก็คือ
ค่ะ
คลื่นไส้อาเจียน
อาเจียน อืม
ปวดท้องท้องเสีย
ค่ะ
แล้วอาจจะคู่กับภาวะที่มีอาการมึนงงวิงเวียนบ้านหมุน
ค่ะ
บางรายคือรุนแรงมากคือเป็นภาวะฉุกเฉิน
ค่ะ
ที่ต้องรักษาทันทีต้องได้รับยาแก้แพ้เข้าไปทันที
อืม ค่ะ
แล้วพวกนี้ก็จะมีอาการทางระบบหัวใจด้วยบางทีก็จะทำให้มีภาวะหัวใจเต้นเร็ว
โอ้
หรือบางทีก็ควบคู่กับการช็อก
ค่ะ
เพราะว่าความดันโลหิตก็จะต่ำบางทีก็คนไข้ก็หมดสตินะ
ค่ะ น่ากลัวมาก นี่นี่รักษาตัวสิบวันนะคนนี้ค่ะ
นี่ต้องบอกว่า ก็มันรุนแรงเพราะมันรุนแรงหมอบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นแบบนี้
เข้าโรงพยาบาลเลยใช่ ค่ะ
จริงๆต้องพกอะดรีนาลีนตลอดคุณแนนเคยเห็นในหนังใช่ไหมเขาจะมีแบบพกพา EpiPen
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นอีพิเนฟรีนที่ใช้สำหรับฉีดด้วยตัวเอง
ค่ะ
เอาไว้สำหรับช่วยเวลามีปัญหาขึ้นมาหรือบางทีเราอาจจะต้องบอกคนที่เราไปด้วยว่าเฮ้ยเราแพ้กุ้งนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอย่างนี้นะให้ทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คืออย่างเคสเนี่ยรู้ว่าแพ้อะไรยังดีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็เลยทำให้ไม่ได้หนักถึงขั้นเสียชีวิต
ใช่
ถ้าเป็นแล้วพกสิ่งที่คุณหมอบอก EpiPen นะคะ อ่ะ อู่ดูข่าวแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเรื่องของอาหารการกินนะคะ เอาละเบรกสั้นๆช่วงหน้านะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องของลำไส้อีกแล้ว
ลำไส้กับการนอนมันเกี่ยวกันยังไงเนี่ย
นั่นนะสิคะ อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะเพราะผิวพรรณเปรียบเสมือนหน้าต่างของสุขภาพภายใน ผิวพรรณที่อ่อนเยาว์สดใส จึงสะท้อนถึงสุขภาพภายในที่แข็งแรง ร่วมไขปัญหาสุขภาพและความงาม หัวใจความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณ พร้อมข่าวสารอัปเดต เทรนด์โลกและนวัตกรรม มาร่วมป้องกันความเสื่อมถอย พร้อมคืนความแข็งแรงของสุขภาพ กับแพทย์หญิงอัจจิมาสุวรรณจินดา ในรายการ คุยกับหมออัจจิมา ทาง Nation ที วี คุณผู้ชมคะหมอชวนคุยสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ ถ้าใครเป็นแฟนรายการเราคุณหมอพูดเรื่องลำไส้เยอะมาก คุณหมอก็จะมีเคล็ดลับในการดูแลลำไส้ตลอดเวลา แต่เรายังไม่เคยพูดประเด็นนี้เลยก็คือลำไส้กับการนอน
อืม อ่า
อยากจะรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงต้องถามเลยว่ามันสัมพันธ์กันยังไงคะสองส่วนนี้คุณหมอคะ
เอาจริงๆก็ย้ำอยู่เสมอว่าลำไส้ก็คือสมองส่วนที่สอง
ค่ะ
ระบบของอวัยวะอันนี้มันเป็นตัวที่ช่วยป้องกันร่างกายของเราจากสิ่งที่จะเข้ามาทำอันตรายไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อโรคทั้งหลายที่จะเข้ามาในร่างกายเนี่ยไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดโรคร้ายๆขึ้นมา
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ตัวมันเองเนี่ยมันยังมีการทำงานกับระบบพวกชีวเคมีก็คือพวกสารเคมีต่างๆในร่างกายก็คือฮอร์โมน นั่นก็คือทั้งฮอร์โมนทั้งระบบประสาทมันทำงานไปกับการทำงานของสมองควบคู่ไปกับการทำงานของลำไส้นั้นการที่เรามีลำไส้ที่ดีนะมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่แข็งแรง
อืม
สารสื่อประสาทสารเคมีในร่างกายเนี่ยมันเท่ากับสุขภาพจิตของเรา แล้วมันก็จะลิงก์กับเรื่องของสุขภาพของการนอน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเดียวกันที่มันแยกออกจากกันไม่ได้
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตัวสุขภาพของลำไส้เนี่ย มันมีคุณสมบัติในการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือไม่ให้ toxin หรือไม่ให้สิ่งร้ายๆหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเข้ามาในร่างกายนั่นหมายความว่ามันมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยเราดูแลเกี่ยวกับระบบต่อมไร้ท่อหรือสมดุลฮอร์โมนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มภาวะภูมิเพี้ยนหรือแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
งั้นมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเร็วๆนี้คุณแนนเขามีการศึกษานะของประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการศึกษาที่ออกมาเพื่อที่จะตอกย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี connection หรือมันมีความสัมพันธ์ ระหว่างการทำงานของลำไส้กับการทำงานของสมองหรือการทำงานของจิตใจ
อืม ค่ะ
ตัวแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ในคนที่มีปัญหาแบคทีเรียในลำไส้ไม่ปกติหรือว่ามีความไม่สมดุลของแบคทีเรียในลำไส้จากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าในกลุ่มคนพวกนี้เขาจะมีสารเคมีที่ผิดปกติ
ค่ะ
โดยเฉพาะสารเคมีที่มีความสำคัญที่เรียกว่าซีโรโทนิน
ค่ะ
ซีโรโทนินเองเนี่ยเป็นสารเคมีที่สามารถที่จะพบได้แล้วก็พบได้มากด้วยในกระเพาะอาหารและในลำไส้ และเราก็รู้ว่าซีโรโทนินเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญมากต่อ
อืม ค่ะ
cycle ของการนอนหลับ
ค่ะ
ถูกควบคุมการทำงานโดยระดับของซีโรโทนินที่อยู่ในสมองซึ่งจริงๆแล้วสารสื่อประสาทพวกนี้มันมีผลต่อการทำงานของสุขภาพอย่างมาก
เซโรโทนิน อืม ค่ะ
งั้นถ้าสมมติว่าลำไส้เราไม่ดี
ค่ะ
หรือเรารับประทานอาหารที่ไม่ดีเข้าไปแล้วส่งผลต่อสุขภาพของลำไส้แน่นอนมันมีผลต่อ เรื่องของการทำงานของจิตใจของสมองของการนอนแน่นอน
ค่ะ
สารสื่อประสาทเมลาโทนินเนี่ย
ค่ะ
เราเคยรู้จักกันแต่ว่ามันสร้างมาจากต่อมไพเนียลแกน
ค่ะ
ในสมอง
สมอง
แต่คุณแนนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกสร้างมาจากลำไส้ด้วยแล้วเมลาโทนินเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามันเป็นตัวที่ช่วยควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการนอน
ใช่
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากซีโรโทนินแล้วนอกเหนือจากเมลาโทนินแล้วมันก็ยังมีตัวอื่นอีกนะคะสารสื่อประสาทในสมองที่มีผล
เมลาโทนินค่ะ ค่ะ
ต่อการนอนก็ยังมีสารที่เรียกว่าโดปามีน
อ่ะ อันนี้ได้ยินรู้จัก
อ่าโดปามีนเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่ช่วยทำให้กระบวนการเรียนรู้กระบวนการคิดกระบวนการมีความสุขนะคะและสมดุลสารสื่อประสาทพวกนี้ก็ยังส่งผลต่อการทำงานของร่างกายด้วยสารสื่อประสาทอีกตัวหนึ่งนะคะคุณแนนก็คือกาบากาบาเนี่ยจะมีทั้งยาที่หมอให้ช่วยลดอาการชักนะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวกาบาเองเนี่ยมันยังเป็นตัวที่ลดความรู้สึกที่เป็นลบอย่างเช่นความรู้สึกวิตกกังวล
อ่า อืม ค่ะ อืม
ความรู้สึกเครียดหรือความรู้สึกหวาดกลัว ในกลุ่มคนที่มีปัญหาสารสื่อประสาทในสมองไม่สมดุลนะคะแล้วก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับความเครียดหรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับความวิตกกังวลเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะใช้สารกาบาเนี่ยเข้าไปช่วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งหมดที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย
อืม
มันคือสารสื่อประสาทในสมองที่สัมพันธ์กับการทำงานของลำไส้
อืม
งั้นถ้าลำไส้เราทำงานดี มันก็จะทำให้มีสมดุลของสารสื่อประสาทในสมองที่ปกติ
อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามระบบลำไส้เราทำงานผิดปกติ
ืม ค่ะ
มันก็จะส่งผลทำให้มีความไม่สมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง
ก็จะส่งผลให้เรานอนไม่หลับ
ก็จะส่งผลทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการนอน
เข้าใจ
อ่าแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่แต่มีปัญหาเรื่องของการนอนอย่างเดียวนะคุณแนนมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของจิตใจ
อ๋อ ค่ะ จิตใจ
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า
คนเครียดคนวิตกกังวลคน
หัวร้อน
ที่มาจากซึมเศร้าหัวร้อน
อืมอืม
หรือนอนไม่หลับคุณลองเช็คลำไส้ของคุณดู
ค่ะ
คุณอาจจะมีปัญหาที่ลำไส้ก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ลำไส้เราทำงานผิดปกติยกตัวอย่างเช่นเราไปทำให้สุขภาพเขาเสีย
ค่ะ
เช่นเรารับประทานยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
เราดื่มแอลกอฮอล์หรือเราสูบบุหรี่หรือเราเป็นคนที่สเตรสมากๆนะ
อืม
กลุ่มพวกนี้พอไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียในลำไส้เกิดความไม่สมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ขึ้นมาเกิดการทำงานที่ไม่ปกติ
ค่ะ
มันก็จะทำให้การสร้างสารสื่อประสาทในสมองจากลำไส้ผิดปกติ
ค่ะ
มันก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพต่อการนอน
ต่อการนอน อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราได้ keyword ของมาแล้วก็คือ
อืม
ถ้าลำไส้ดีทำงานปกติมีสมดุล สารสื่อประสาทในสมองก็ดี คุณภาพการนอนเราก็จะดีตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา recheck อาการตัวเองกันหน่อยดีกว่าว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ย
อะไรอะไรที่ที่เขาบอกว่ามันไม่ปกติอะมันคือสัญญาณอะไรมา
เป็นสัญญาณบ่งบอก ว่าไส้ฉันนะกำลังไม่ดีนะ
อ่า เช็คได้เช็คได้ค่ะ
อ่ะงั้นพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาเช็คไส้กันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ เพราะผิวพรรณเปรียบเสมือนหน้าต่างของสุขภาพภายใน ผิวพรรณที่อ่อนเยาว์สดใส จึงสะท้อนถึงสุขภาพภายในที่แข็งแรง ร่วมไขปัญหาสุขภาพและความงาม หัวใจความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณ พร้อมข่าวสารอัปเดต เทรนด์โลกและนวัตกรรม มาร่วมป้องกันความเสื่อมถอย พร้อมคืนความแข็งแรงของสุขภาพ กับแพทย์หญิงอัจจิมาสุวรรณจินดา ในรายการ คุยกับหมออัจจิมา ทาง Nation ที วี หมอชวนคุยช่วงที่สองสนับสนุนโดย ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง กลับมาสำรวจไส้กันต่อนะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของลำไส้กับการนอนค่ะ และช่วงสุดท้ายของรายการสนับสนุนโดยออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง
รูปร่างค่ะ
คุณหมอคะ ถ้าลำไส้ดี
ไส้ดีเมตาบอลิซึมดี
เนาะ
นะน้ำหนักลง
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารูปร่างไม่ดีน้ำหนักเกินออติซินดูแลไปค่ะคุณขานะคะอ่ะได้เวลาสำรวจไส้กันแล้วคุณหมอค่ะ
ค่ะ
พาส่องไส้กันหน่อยสิคะว่า
ค่ะ
อาการแบบไหนที่มันจะบ่งบอกว่าเฮ้ยการทำงานของลำไส้เราไม่ดีและขาดสมดุลและอืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่สุขภาพของระบบย่อยหรือลำไส้ไม่ดี
ค่ะ
อาการที่เราสังเกตเห็นได้อะคุณแนนมันจะมีความไวของระบบลำไส้
อืม อืม
ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า upset stomach
ค่ะ
อ่าก็แบบกินอะไรนิดเดียวก็จะมีอาการ
อ่า
เช่น มีแก๊สเยอะ
เอาเข้าใจแล้วอ่ะ
อ่าปวดท้องปวดบิดถ่ายบ่อยหรือว่ารู้สึกเหมือนแสบหน้าอก
อ่า ค่ะ
หรือบางคนก็อาจจะมีอาการท้องผูก
ค่ะ
นะเป็นซีรีส์เลยคุณแนนเป็นซีรีส์ของอาการทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืมอืม ค่ะ
สามารถที่จะพบได้อืมื
อ มอ่าแบบแรกท้องไส้ปั่นป่วน่ค่ะ
อ่าใช นะคะหรือบางทีเนี่ยอยู่ๆก็น้ำหนักขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราไปทำอะไรมาดูจริงๆแล้วมันก็คือเมตาบอลิซึมของร่างกายที่มันไม่ปกติไอ้เมตาบอลิซึมของร่างกายที่มันไม่ปกติมันก็มาจากการทำงานของการสื่อสารระหว่างเซลล์การที่เอาสารอาหารมาใช้ในการทำให้เกิดกระบวนการชีวเคมีในร่างกายหรือกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายนั่นเองการทำงานทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันใช้สารอาหารเป็นตัวตั้งต้นเป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ลำไส้เราทำงานไม่ดีกินอาหารเข้าไปย่อยไม่ดี
ค่ะ
ไม่ได้สารอาหารที่ร่างกายต้องการเกิดอะไรขึ้นก็ร่างกายก็ทำงานไม่ปกติ
ค่ะ
ร่างกายทำงานไม่ปกติหมายถึงอะไรหมายถึงชีวเคมีเขาผิดปกติชีวเคมีเขาผิดปกติหมายถึงอะไรเอาก็ทำงานไม่ปกติแล้วเมตาบอลิซึมมันจะไปดีได้ยังไงพอเมตาบอลิซึมไม่ดีปุ๊บมันก็ไม่เผาผลาญไม่เผาผลาญปุ๊บมันก็อ้วน
อ้วน
ระดับน้ำตาลก็สูงก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานก็ได้
ค่ะ อืม
มีความเสี่ยงต่อการเกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายก็ได้หรือมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่เกี่ยวกับภูมิเพี้ยนนะหรือแพ้ภูมิตัวเองก็ได้นอกจากนี้ยังพบว่าในกลุ่มคนที่มีปัญหาของลำไส้เนี่ยคุณแนนเมื่อกี้เราดูตอนแรกใช่ไหมเกี่ยวกับการทำงานของระบบกระเพาะอาหารลำไส้เองอันนี้ง่ายคนก็จะอ๋อโฟกัสไปได้อ๋อฉันไม่ปกติ
ค่ะ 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 อืม
แต่บางคนเนี่ยมาด้วยเรื่องน้ำหนักเกิน
ค่ะ
บางคนมาด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดกันอยู่ในวันนี้นอนไม่หลับ
การนอน อ๋อ
อ่าการนอนมีปัญหา
ค่ะ
ไอ้ปัญหา poor sleep เนี่ยหลับไม่ดีเนี่ยหรือบางทีนอนหลับแล้วตื่นเข้านอนง่ายแต่ว่าตื่นง่ายหรือนอนได้ชั่วโมงสั้นๆอันนี้ต้องไปดูมันจะลิงก์กับสุขภาพของลำไส้นะคะหรือบางคนก็มาด้วยเรื่องอาการปวดก็ได้คนที่มีปัญหาเรื่องของ
อืม ค่ะ
insomnia นอนไม่หลับมันจะมีอาการปวดคู่กันไปเลยนะเขาเรียกว่ามีภาวะโรคที่เราเรียกว่าโรคไฟโบรไมอัลเจียคือมีปวดตามจุดต่างๆของร่างกายคนที่เป็นผื่น ไม่หาย
อืมผื่นเรื้อรัง
ผื่นเรื้อรังคุณแนน
ค่ะ
ผื่นเรื้อรังผื่นลมพิษผื่นทั้งหลายแหล่เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาผื่นเรื้อรังต้องนึกถึงทันทีเลยว่ามันมาจากภาวะที่มันมีการหลุดผ่าน ของสารกระตุ้นภูมิต้านทานหรือสาร toxin จากลำไส้หรือเปล่าคือมันจะมีเมื่อไหร่มันจะมีเมื่อลำไส้คุณไม่แข็งแรง
ค่ะ
นั่นอาจจะมาจากภาวะที่คุณมีภาวะไวต่ออาหารบางอย่างที่ไปกระตุ้นภูมิต้านทานของคุณหรือ มันย่อยไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็จะมีอาหารบางอย่างที่มันถูกหมักอยู่ในร่างกายที่มาจากอาหารที่ไม่ย่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติว่าคุณมีภาวะที่เกี่ยวกับความไม่สมดุลของแบคทีเรียในร่างกายร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยแนน เวลาที่เรามีความไม่สมดุลของแบคทีเรียในร่างกายอย่างเช่นเราอาจจะมีเชื้อราในร่างกายเยอะ มีความผิดปกติเราก็จะมีจะมีความไวมากขึ้นในระบบลำไส้เนี่ยเราก็อาจจะมีมาด้วยเรื่องของผื่นเชื้อราตามที่ต่างๆของร่างกายอาจจะมีตกขาว
อืม ค่ะ
อาจจะมีภาวะเชื้อราที่ผิวหนัง เชื้อราที่เล็บ เป็นเป็นหายคือไม่หายสักที
อืม
อันนี้ต้องมาดูเลยว่ามันมีปัญหาความไวต่ออาหารบางอย่างไหมหรือเกิดภาวะภูมิแพ้หรือภาวะภูมิเพี้ยน
ค่ะ
เรื้อรังอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเลยเพราะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยคุณแนนมันมีการวิจัยมากมายมี
อืม ค่ะ
evidence มีหลักฐานมากมายว่ามันมีลิงก์นะโดยตรงระหว่างสุขภาพนะภูมิต้านทานกับสุขภาพของลำไส้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเป็นลิงก์ที่เราพบมากขึ้นเรื่อยๆว่าเอ้ยอันเนี้ยมันมี
อืม
impact มากต่อสุขภาพของร่างกายของมนุษย์
ค่ะ
อืม
นี่เราต้องสังเกตอาการตัวเองนะคะอย่างที่คุณหมอบอกว่าลอง
ใช่
recheck ลำไส้ตัวเองเบื้องต้นซิว่าคุณ sensitive หรือเปล่ากินอะไรเข้าไปแล้วท้องไส้ปั่นป่วนไหม
อ่า
หรือว่าคุณนอนไม่หลับหรือเปล่านะคะแต่สำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่มีอาการเหล่านี้หรือไม่อยากจะทำให้ลำไส้ของเรามันต้องอ่อนแอคุณหมอค่ะเราจะดูแลลำไส้เรายังไงคะ
อ่าฮะ จริงๆแล้วง่ายที่สุดการที่เราจะดูแลลำไส้ของเราหมายถึงเราก็ต้องให้สิ่งที่ดีกับลำไส้ของเรา
สารอาหารที่ดีมีประโยชน์อ
สารอาหารที่ดีมีประโยชน์นะไอตัวที่ไม่ดีที่จะทำให้เกิดการอักเสบ
ื ม ค่ะอยากกิน
เราก็ไม่กิน
ค่ะ
ก็คือพวกกลุ่มอาหารอักเสบทั้งหลายง่ายที่สุดเลยเราก็ไม่กินอาหารสร้างอักเสบ
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมเราควรจะกินอาหารคลีนก็อาหารคลีนมันทำให้สุขภาพลำไส้เราดี แต่ถ้าเรากินอาหารไม่ดีเข้าไปนะยกตัวอย่างเช่นอาหารแปรรูปโอ้อาหารแปรรูปนี่คืออาหารสร้างอักเสบแบบสุดๆเลยนะอาหารที่มีไขมันที่ไม่ดีหรือเค็ม
ค่ะ
นะใส่สารกันบูดหรือหลีกเลี่ยงการทานขนมปังขาวนะกลุ่มที่เป็นเส้นพาสต้าหรืออาหารทอดหรือเนื้อแดงอย่างเงี้ยนะคะหรืออาหารที่มีน้ำตาลสูงแล้วคุณจะหลีกเลี่ยงซะแล้วเราควรจะมารับประทานอาหารที่เป็นพวกข้าวกล้อง นะคะหรือถ้าจะทานขนมปังขอให้เป็น
โฮลวีต
โฮลวีตอ่าเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วเพิ่มพวกการรับประทานพวกผักใบเขียว
ค่ะ
แล้วก็ไปเพิ่มโปรตีนที่มาจากกลุ่มพวกถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นฝักหรือว่าเป็นถั่วที่เป็นเม็ดๆนะคะหรือว่าเราทานไขมันดีนะปลาแซลมอนอย่างเงี้ยนะปลาจากน้ำทะเลลึก
ค่ะ ค่ะ
คือพวกนี้เนี่ยแนนมันก็จะช่วยให้ลำไส้เนี่ยได้ได้อาหารที่ดีมีการย่อยอาหารที่ดีเสริมสร้างลำไส้ให้แข็งแรงแล้วก็ลดปัจจัยที่ทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้ส่วนอีกวิธีก็คือการรับประทานอาหารเสริมมันก็ทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการง่ายขึ้นอย่างเช่นการรับประทานพรีไบโอติก
ค่ะ อื
พรีไบโอติกก็จะเป็นอาหารของโปรไบโอติกนะคะเราพบในไหนบ้างก็อย่างเช่นพวกกระเทียม
ม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะพวกต้นหอมเนี่ยนะคะ
อืม
หรืออีกอย่างนึงเราอาจจะเลือกทานกลุ่มพวกโปรไบโอติกก็คือแบคทีเรียตัวดี
ค่ะ
นะซึ่งจริงแล้วเราควรที่จะทานเขาเรียกว่าเป็น live bacteria ซึ่งพวกนี้มันจะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารได้ดีขึ้น
ค่ะ
ลดปัญหาความไว ของลำไส้นะคะ
อืม
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มพวกไฟเบอร์ส่วนของไฟเบอร์เนี่ยก็จะช่วยทำให้ไปเพิ่มความแข็งแรง ของตัวแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้นะ
ค่ะ อื
เราอาจที่จะรับประทานอาหารที่เป็นพวกอาหาร
ม
ferment food ร่วมด้วยอย่างเช่นกิมจิจริงๆก็ดีนะคะ
อา
Apple Cider Vinegar นะคะแล้วก็กรีกโยเกิร์ตนะคีเฟอร์คุณแอนรู้จักคีเฟอร์ไหมเป็นเป็นน้ำ
ค่ะ ไม่รู้จัก
drink นะคะ
อืม
แล้วก็นิสัยที่เราจะต้องรับประทานอาหารรับประทานช้าๆเคี้ยวช้าๆเพื่อช่วยทำให้ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารไม่ต้องทำงานหนักเกินไปนะคะนอกจากนี้แล้วก็ควรที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกสารไม่ดีทั้งหลายที่ทำให้ร่างกายมันทำงานแย่ลง
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นนิโคตินที่มาจากบุหรี่นะคะหรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงตัวพวกนี้ซะ
ค่ะ
จริงๆแล้วง่ายๆก็คือ ทานอาหารที่ดี
อืม
ทานอาหารเสริมเข้าไปช่วย
อาหารเสริม ปรับพฤติกรรม
แล้วก็ปรับพฤติกรรมแล้วก็ลดสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ อา
อันนี้คือหลักๆเลย สี่ห้า ข้อ
ค่ะเอาจริงๆเนี่ยที่คุณหมอสรุปมาไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าใครอยากมีลำไส้ที่แข็งแรงก็เอาวิธีนี้ไปปฏิบัติไปดูแลตัวเองและเมื่อลำไส้คุณแข็งแรงปุ๊บสารสื่อประสาทในสมองเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการนอนนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลำไส้กับการนอนเกี่ยวข้องกันอย่างแท้จริงนะคะอ่ะได้เวลากลับไปดูแลไส้ตัวเองแล้วค่ะคุณหมอคะอาทิตย์หน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะล้วนแล้วแต่สนุกและมีประโยชน์แบบนี้ทุกครั้งเลย
อืม ค่ะ
และส่วนใครที่อยากจะติดตามเนื้อหารายการอื่นๆกับปัญหาที่คุณอยากเจอหรืออยากรู้คำตอบ search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมาใน YouTube ได้เลยนะคะฝากกด subscribe กดกระดิ่งรอตอนใหม่ๆอยากให้ได้ประโยชน์และอยากให้ทุกคนสุขภาพดีและอายุยืนจริงๆ
อยากให้ได้ประโยชน์จริงๆค่ะ
ใช่คุณหมอตั้งใจทำรายการนี้เพื่อให้ทุกคนสุขภาพดีและอายุยืนนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ